กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายผู้ติดตามทางเพจเฟซบุ๊กเสียงอึ่งเที่ยวเลยแชนแนล มื้อนี้ยังอยู่บ้านห้วยขอบ เป็นตอนที่ 2 เด้อ ตำบลหาดคำภี อำเภอปากชมคือเก่าหั้นแหล้ว อยู่ห่างจากตัวอำเภอ 30 กิโล ห่างจากจังหวัดประมาณ 130 กิโลพี่น้อง หนทางในหมู่บ้านเนี่ย แต่บางหม่องก็ชันทีดีทีดีก็บางหม่องเป็นภูเนี่ยนะ แต่ชันปานนี้ยังมีฮอดเคอรี่มาส่งเด้อ มีเคอรี่เข้ามาฮอดทางใน เพราะเป็นธรรมดาของข้อยพี่น้อง เนี่ยรถเคอรี่นะ <laughs> ป๊าด เคอรี่มาฮอดทางในพี่น้อง อันนี้ทางไปไฮ่ไปสวนตินี่นะ
เออ ไปไฮ่
มาไปพ่นยาหยังมา
เอาไปฆ่าเห็บฆ่าหมัดบ้านนี่นะ
เออ ฆ่าเห็บฆ่าหมัดนำบ้าน
หมัดหลาย หมัดหมา
เอา เจ้าเป็นเจ้าหน้าที่ติพ่อ
บ่
ฆ่าให้ซื่อๆ เนี่ย
ฆ่าบ้านเจ้าของ
บ้านเจ้าของ ว่าแม่นไปไฮ่ไปสวน <laughs> โอ้ ทางวัดจะมาสั่นทีลีคักแท้ <laughs> พี่น้องเบิ่ง หมอคักหมอแน่ เออ โอ้ย ผมขึ้นไปหม่องนั้นมันคือสั่นแท้ครับป้า
<laughs>
ผมย้าน ผมเลยได้ลงมา ผมมาแต่ทางพุ้น ผมเลยเลี้ยวลงมาทางพี้ ขนาดเลี้ยวลงมาทางพี้ยังสั่นทีลีทีลีอยู่
จอดอยู่เหิงนี่ อยู่วัดเหิง
รถเขาขึ้นไปนะติ ไว้ ผู้ชำนาญก็ว่าบ่สั่นแน่เว้ย
แต่ว่าธรรมดาเนาะ
ผู้บ่ชำนาญก็ว่าบ่ธรรมดาแน่เนาะ พยายามได้ปลา ปลาน้ำโขงนะติ อยู่ใด อยู่ใด
อยู่นี่แล้ว ท่านี่แล้ว
เออ ปลาหยังพ่อ
ปลาออด
ปลาออด แล้วเจ้าสิไปยามมองอยู่ห้วยนี่ติ
บ่ สิไป
เราสิไปหยัง แม่นหยังนะ
ไปตุ้มเอียน
อีหยังเกาะ
ตุ้มเอียน
ตุ้มเอียน
ตุ้มปลาไหล อีปลาใส่
ตุ้มปลาไหล ตุ้มเอียน <laughs> ปลาโต ยังหาอยู่หากินแข็งแรงแท้วะ จักปีแล้วนะพ่อ
โอ้ 74 75
74 75 หากินได้เซย พี่น้องบ้านห้วยขอบครับผม
76 ครับ
76 อันนี้เป็นพี่ 2 ปีเนาะ อายุจักปีแล้วนี่นะ
70
70 ยังถักไม้กวาดเซยนะ แข็งแรงเนาะ แข็งแรงเนาะ เป็นคนบ้านห้วยขอบนี่ติ
จ้ะ
เกิดอยู่ห้วยขอบนี่ติ
เกิดอยู่บ้านผือแล้ว
เกิดบ้านผือ
พ่อแม่พาย้ายมาพี้
เอ้า บ้านผือก็เว้าเลยนี่แม่
อันมาอยู่แต่น้อยๆ
โอ้ มาอยู่น้อยๆ ก็เลยเว้าเลยนำเพิ่นติ
จ้ะ
พ่อแม่เป็นไทใต้ติแม่
จ้ะ
เออ ครับผม ปฏิบัติธรรม
จ้ะ 15 มื้อ
อยู่บ้านใดเกาะแม่นะ
นี่ล่ะ อยู่ห้วยขอบนี่ล่ะ
ห้วยขอบ
จ้า
เสียงแบตเตอรี่นะอ่อนลง อ่อนลง เว้าค่อยลง ค่อยลง เว้าดังๆ เนี่ย
พอแล้ว ม่วนแล้ว
ม่วนแล้ว
เจ้านะ
ม่วนแล้วเนาะ เสียงไทเลยนะ
เสียงไทเลยนะแน่
เว้าม่วนแล้ว อย่าจำศีล เป็นผู้ขาวบริสุทธิ์ ขาวตั้งแต่สุดไปถึงผมเลยครับ <laughs> ยอกเด้อแม่ ยอก
บ่เป็นหยัง ยอก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ